สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเติร์กในช่อง The HYPE TECH นะครับผมวันนี้ผมมารีวิวจิ๋วแต่แจ๋ว HDMI Video Capture ตัวละไม่ถึง 200 บาท เป็นยังไง ไปดูกันครับ ตัวนี้คือ HDMI Video Capture หรือก็คือ Video CaptureCard ที่ทุกคนสายเกมสาย ไลฟ์เนี่ยอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับผมก็สเปคมันไม่มีอะไรมากเลยก็คือสเปคมันก็มีรูปลักษณ์ประมาณเล็กๆอย่างเงี้ยใช่ป่ะ ด้านหนึ่งเป็น HDMI ด้านหนึ่งเป็น USB เนาะเมื่อทุกคนจะใช้งานก็แค่ต่อ HDMI จากอุปกรณ์ที่ทุกคนต้องการนะเข้าตัวเนี้ยต่ออุปกรณ์ที่ทุกคนต้องการนะครับเช่นกล้องหรือว่าเครื่องเล่นวิดีโอเกมหรือว่ามือถือที่ต้องการจะ capture นะครับแล้วก็ต่ออีกข้างหนึ่งเข้าคอมง่ายๆแค่นี้เลยมันไลฟ์ได้อยู่ที่ 1080 30 frame rate นะครับผม 30 fps หรือก็คือเฟรม 30 frame per sec ทีนี้พอมันไลฟ์ได้เนี่ยมันทำให้ผมสนใจมากก็เลยลองซื้อมารีวิวดูหรือว่าลองซื้อมาใช้งานดูซึ่งจุดประสงค์การใช้งานของผมอ่ะไม่ได้สูงตั้งแต่แรกผมเลยทึ่งมากกับตัว video CaptureCard ตัวแค่เนี้ยแล้วก็ถูกมากๆนะครับผมซึ่งต้องขอบอกก่อนว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้เชียร์ให้ซื้อมากนะครับถ้าเป็นมืออาชีพเนี่ยขอเกริ่นไว้ก่อนเลยว่าถ้าคนที่จะคิดจะทำเป็นอาชีพเนี่ยแนะนำให้ซื้อตัวที่แพงไปเลยดีกว่าอย่างเช่น Elgato หรือว่า AVerMedia อะไรพวกนั้นนะครับต่อให้เป็นตัวที่มีราคาถูกก็มีคุณภาพมากกว่าตัวนี้นะครับอย่างน้อยเขาไลฟ์ได้ที่60 frame rate เลย60 frame rate อยู่ที่60นะครับผมทีนี้เรามาดูกันคร่าวๆดีกว่าครับว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างหลักๆเลยนะครับผมเอามาต่อกล้องเพื่อจะเป็นมอนิเตอร์บนกล้องที่ flip ไม่ได้นะครับก็แนะนำสำหรับตัวนี้ก็ใช้ได้อยู่เนาะการใช้งานก็เหมือน video CaptureCard ทั่วไปเลยนะครับผมก็คือต่อเข้า ได้ยินเสียงกระดิ่งครับเสียงกระดิ่งก็คือไอ้เจ้านี่นะฮะโอเคเราจะได้ถ่ายกันอย่างสงบสุขสักทีการใช้งานตัวนี้นะครับก็ง่ายๆก็คือต่อเข้าตัวเสียบเข้าฝั่งที่เป็น HDMI แล้วก็ด้านที่เป็น USB เสียบเข้าคอมพิวเตอร์นะครับก็สามารถที่จะจับภาพได้ใน OBS เลยซึ่งผมยังไม่ได้ลองตัวซอฟต์แวร์อื่นนะแต่ OBS ใช้ได้ผมคิดว่าตัวอื่นๆก็น่าจะใช้ได้เช่นกันนะครับผมหลักๆนะครับผมได้ทดลองกับการใช้งานกับแพลตฟอร์ม Meeting อย่าง Google Meeting นะครับซึ่ง work มากๆเลยนะครับทำให้ได้ภาพอย่างเงี้ยใน Google ในเขาเรียกว่าอะไรในการประชุมออนไลน์ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีกว่าเว็บแคมค่อนข้างมากนะครับแต่ว่ามันจะเสียไปทรัพยากรเช่นแบตกล้องอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะ ต่อสาย DC โดยตรงในเน็ตเดี๋ยวนี้มีขายเยอะแยะเนาะโอเคหลักๆตัวนี้นะครับเอาไว้ใช้ทำอะไรบ้างนะครับก็แล้วแต่คนเลยอย่างผมใช้ประชุมใช้เป็นมอนิเตอร์ ให้มือถือเป็นหน้าจออะไรเงี้ย บางคนใช้ไลฟ์เกมนะครับแต่ว่านิดนึงสำหรับคนที่ไลฟ์เกมนะครับต้องมีตัว splitter ต่อแยกด้วยนะครับอันนี้ผมยืมน้องเต็มมานะครับผมไว้เดี๋ยวทำรีวิวแบบเต็มๆให้ดูว่าถ้าเราจะไลฟ์เกมแบบง่ายที่สุดแต่ว่าคุณภาพค่อนข้างโอเคมันทำยังไงนะครับแต่คลิปนี้ผมขอข้ามไปก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมารีวิวตัวนี้เฉยๆเนาะ ทีนี้ เลเวลของการไลฟ์เกมเนี่ยตัวนี้ก็ต้องบอกว่าอย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปก็คือมันไม่ได้เอาไว้สำหรับมืออาชีพเนาะตัวนี้ผมไม่แน่ใจเลยว่ามันสามารถรองรับการใช้งานได้สูงสุดกี่ชั่วโมงเพราะว่าเมื่อใช้งานไปอ่ะอุณหภูมิก็ร้อนอยู่พอสมควร นะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ได้ ร้อนขนาดนั้นแบบมือพองอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็พอรับได้ยังไม่ได้ test เหมือนกันว่ามันใช้งานได้กี่ชั่วโมงผมว่าวันไหนเดี๋ยวผมว่างๆผมจะเล่นเกมไลฟ์แล้วก็ test ไปด้วยนะครับผมมองว่าอันเนี้ยมันเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้งานจริงจังนะครับหมายถึงแบบเอามาลองใช้ดูสำหรับคนที่คิดจะไลฟ์อะไรเงี้ยหรือว่าไลฟ์ขายของก็อาจจะใช้ได้นะครับผมเอาไว้ไลฟ์ขายของได้เอาไว้ไลฟ์ได้คุณภาพที่ดีขึ้นมากว่ามือถือค่อนข้างมากนะครับถ้าใครมีกล้องอยู่แล้วนิดนึงนะครับดอกจันนิดนึงคือกล้องที่รองรับ Clean HDMI ด้วยนะครับกล้องที่จะใช้เพราะว่ามันจะไม่มีพวก info เข้ามาข้างๆอย่างกล้องที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็จะไม่มี info มาข้างๆก็ประมาณนี้สำหรับเจ้าตัว HDMI Video Capture นะประสบการณ์การใช้งานเนี่ยผมคิดว่าผมยังแชร์ได้ไม่เยอะนะฮะเพราะว่าผมยังใช้งานมันไม่ได้มากพอผมใช้แค่ meeting กับ ใช้ประชุมอ่ะใช้ประชุมออนไลน์กับ ทดลองเล่นเกมแต่ว่าก็ไม่ได้ไลฟ์ไม่แน่ใจว่ามันจะต้องใช้อะไรเพิ่มไหมอะไรเงี้ยแต่โดยรวมคือตัวเนี้ยก็คือเป็นเหมือนตัวแทนของ CaptureCard แพงๆได้เลย1อันแต่ย้ำนะครับว่าไม่สามารถใช้กับงานที่ค่อนข้างจริงจังอย่างแบบไปไลฟ์เวทีให้ระบบข้าราชการหรือบริษัทอะไรเงี้ยผมแนะนำว่าลงทุนหน่อยแล้วไปตัวที่แพงเลยเพื่อความแน่นอนนะครับอีกหนึ่งข้อดีนะครับประสบการณ์จากอันนี้ก็คือถ้าที่ผมดูรีวิวจริงๆผมเองก็เล็ง CaptureCard มาค่อนข้างนานแล้วแหละแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อเพราะว่ายังไม่ได้เห็นถึงเหตุจำเป็นที่จะต้องใช้นะครับเพราะว่าราคามันค่อนข้างแพงถ้าจะเอามาใช้งานจริงๆเนี่ยมันจะต้องไปซื้อตัวมันแบบ6 7 6 ถึง 8,000 บาทนะครับผมอันนั้นคือเขาเรียกว่าอะไรเป็น level new entry นะครับก็คือแบบไม่ได้จะใช้จริงจังในก่อนหน้านี้นะแต่พอมีเจ้าตัวนี้เข้ามานะผมก็เลยลองอย่างไม่ลังเลเลยครับเพราะว่าราคามันอยู่ที่ประมาณ197 บาทเดี๋ยวผมทิ้ง Link ไว้ข้างล่างแล้วกันสำหรับคนที่สนใจนะครับก็ประมาณนี้สำหรับเจ้าตัว Video CaptureCard โอเคยังไม่จบไอตัว วิดีโอ CaptureCard ตัวนี้ไม่ต้องลงซอฟต์แวร์อะไรเลยนะครับ ซึ่งบางตัวแพงๆอาจจะต้องลงซอฟต์แวร์ก่อน แต่เจ้าตัวเนี้ยมันเป็น plug and play นะครับ หมายถึงแบบเสียบปุ๊บก็ใช้ได้เลยเนาะภาพก็ขึ้นเลย ข้อดีก็มีมันต้องมีข้อเสียกันบ้าง ตัวนี้นะครับ เนื่องจากราคาถูกมาก USB มันเป็นแค่ 2.0 นะ มันอาจจะกระตุกได้ หมายถึงแบบเฟรมอาจจะกระตุกในบางช่วงได้ แต่ผมไม่เคยเจอนะ แต่ผมแค่คิดตามทฤษฎีเฉยๆว่าเมื่อท่อส่งอ่ะมันเล็กอ่ะก็คือ USB 2.0 นะมันส่งข้อมูลได้ช้ากว่า 3.0 เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เจ้าตัวข้อมูลที่ไหลผ่านท่อที่เรียกว่า USB 2.0 เนี่ยมันอาจจะติดๆขัดๆก็ได้ อาจจะคอขวดก็ได้นะครับสำหรับใครที่ใช้แบบความละเอียดสูงๆ แต่มันก็ถูกจำกัดให้ใช้แค่ความละเอียดแค่ 1080 30 เฟรม 30 fps อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าตาม rate ที่เขาให้มาเนี่ยใช้งานได้โอเคเลยสำหรับคนที่ลังเลว่าจะซื้อไม่ซื้อนะครับ ว่าจะโดนหลอกหรือเปล่านะครับ ผม confirm เลยว่าสิ่งนี้ใช้ได้ดีมากๆ ในสำหรับคนที่อยากจะอัปเกรดระบบเว็บแคมแล้วกัน <laughs> ผมคิดว่ามันโคตร work เลยอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมเติร์กเดอะ Hypetech ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ ก็อาจจะมีตามนั้นนะครับ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้ก็กดถูกใจแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดระฆังด้วยนะครับ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่ช่องเรานำเสนอนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามชมแล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนสนุกกับโลก IoT และโลก Technology ที่อยู่ในมือทุกคนนะครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ